สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเจอกันเป็นชั่วโมงที่ 3 แล้วนะคะ จากชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนเรื่องอักษรไตรยางศ์กัน แล้วเราก็ทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันแล้ว พอมาชั่วโมงนี้ เรามาทำความเข้าใจ กับความหมายของอักษรไตรยางศ์กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ ความหมายของอักษรไตรยางศ์หรือเรียกว่าอักษรสามหมู่นะคะ จากพยัญชนะไทย 44 ตัว จะแบ่งตามการผันเสียงวรรณยุกต์ได้ 3 เสียงนะคะ ก็คือเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรสามหมู่ คือการจัดระบบหมวดหมู่อักษรไทยนะคะ เราไปดูกันว่าอักษรสามหมู่มีหมู่ใดบ้างนะคะ อันที่ 1 คืออักษรสูง 2 อักษรกลาง 3 อักษรต่ำ ซึ่งอักษรต่ำนี้แยกออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยว กับอักษรต่ำคู่ เราไปดูกันเลยนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว มีผอพึ่ง ฝอฝา ถอถุง ขอไข่ สอเสือ ถอฐาน หอหีบ ชอชิง ขอขวด สอสารา สอฤาษี โดยมีหลักการท่องจำ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรสูงนี้นะคะ จะมีหลักการจำอีกแบบหนึ่งก็คือ ไข่ ขวด ชิง ฐาน ถุง ผึ้ง ฝา ศาลา ฤาษี เสือ หีบ ในการท่องเรียงพยางค์พยัญชนะ ตามที่มิจิตพาท่องเมื่อกี้ก็คือจะพาท่องตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ชั้นป.1 นะคะ ก็คือท่องตามเรียงลำดับพยัญชนะนั่นเอง ทีนี้มาดูอักษรกลางนะคะ อักษรกลางนี้เด็กๆจำได้ง่ายอักษรกลางมีทั้งหมด9ตัว กอไก่ จอจานดอเด็กดอชดา ตอเต่า ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลาออ่าง แล้วเราก็ยังมีหลักการจำอีกนะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง คำว่าเด็กจะมีดอเด็กกับดอชดาออกเสียงดอเหมือนกัน แล้วคำว่าตายจะมีตอเต่ากับตอประตัก ออกเสียงเหมือนกันแต่เวลาท่องจะท่องคำว่าเด็กกระต่าย เราไปดูอักษรต่ำกันนะคะ อักษรต่ำมี24ตัว แยกเป็นต่ำเดี่ยว10ตัว มีงองู ยอผู้หญิง นอเนนนอหนู มอม้า ยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนและลอจุลา หลักการท่องจำงู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก ท่องตามลำดับพยัญชนะเลยคำว่างูก็คืององู ใหญ่ ยอผู้หญิงนอน นอหนูอยู่ยอยักษ์ณ นอเนน ริม รอเรือวัดวอแหวนโม มอม้า ลีลอจุลาโลกลอลิง ทีนี้เราไปดูอักษรต่ำคู่กันนะคะ อักษรต่ำคู่คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด14ตัว นะคะ ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ทอผู้เฒ่า ทอนางมนโท ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภาและหอนกฮูก อักษรต่ำคู่มีหลักการท่องจำเหมือนกัน พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ ซึ่งคำว่าพ่อ จะออกเสียงพอพานกับพอสำเภา นะคะ คำว่าค้าจะมีคอควาย คอคนคอระฆังซึ่งปัจจุบันนี้ คอคนจะยกเลิกการใช้ไปแล้วแต่ยังเอามาบัญญัติไว้ในการท่องจำอยู่นะคะ แล้วคำว่าฟัน ฟอฟัน ทอง ออกเสียงทอจะมีทอนางมนโททอผู้เฒ่า ทอทหารทอธง ซื้อ สอโซ่ ช้างจะเป็นชอช้างชอเชอ ห่อออกเสียงฮอนกฮูก ซึ่งจะไปคู่กับ อักษรสูง นะคะ ทีนี้เราไปดูแบบทดสอบหลังเรียนเมื่อเราเรียน เนื้อหากันแล้วเราต้องมาดูแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ แบบทดสอบนี้จะมีทั้งหมด5ข้อ ข้อละ1คะแนน เด็กๆต้องไปดูในแบบทดสอบเสร็จแล้วเด็กๆเตรียมดินสอ กับสมุดนะคะ เอามาเขียนลองเขียนไว้ว่าเวลาครูเฉลยแล้วเด็กๆจะตอบถูกไหม เตรียมแล้วยังคะ ถ้าเตรียมแล้วเราไปดูข้อสอบกันเลยค่ะ แบบทดสอบ คำถามข้อที่1นะคะ ถามว่า คำในข้อใดต่อไปนี้เป็นคำที่อยู่ในอักษรสูง ซึ่งอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวนะคะไปดูกอไก่ คำว่ายักษ์ ขอไข่ กระต่าย คอควายขนม เด็กๆตอบแล้วยังคะ ถ้าตอบแล้วเรามาดูเฉลยกันค่ะ เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นคำที่อยู่ในอักษรสูง ดูคำตอบกันเลยนะคะ คอควายค่ะคำว่าขนมขอไข่อยู่ในอักษรสูง ไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่2ถามว่า แมววิ่งเล่นในบ้าน จากประโยคข้างต้น มีพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางกี่ตัว อักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวใช่ไหมคะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง นะคะไปดูซิว่าคำว่าแมววิ่งเล่นในบ้าน มีพยัญชนะอักษรกลางกี่ตัว กอไก่2ตัว ขอไข่1ตัว คอควาย3ตัว เด็กๆมาดูในคำถามนะคะคำว่าแมว อยู่ในอักษรต่ำไม่ใช่ คำว่าวิ่ง วอแหวน อยู่ในอักษรต่ำไม่ใช่ คำว่าเล่นลอลิงอยู่ในอักษรต่ำคำว่าในนอหนูก็อยู่ในอักษรต่ำเพราะฉะนั้นมีคำว่าบ้าน ซึ่งบอใบไม้อยู่ในอักษรกลางเพราะฉะนั้นตอบข้อ ข้อไหนคะเด็กๆไปดูข้อไหนคะข้อขอไข่นะคะมี1ตัวก็คือคำว่าบ้าน ตอบถูกไหมเอ่ยไปดูข้อที่3ค่ะ ข้อที่3ถามว่า คำว่าร่ำรวย รอเรือนะคะจัดเป็นอักษรหมู่ใด กอไก่ อักษรกลาง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง มีไหมคะ ขอไข่ อักษรสูง ไข่ขวดฉิงฐานถุงพึ่งฝาศาลาฤาษีเสือหีบมีไหมคะ คอควายอักษรต่ำ เด็กๆตอบแล้วยังคะ ถ้าตอบแล้วเราไปดูเฉลยกันค่ะ คำว่าร่ำรวย จัดเป็นอักษรหมู่ใด คอควายค่ะอักษรต่ำ ถูกไหมคะลูก ไปดูข้อต่อไปนะคะ คำถามถามว่า คำว่ามะม่วง มออะมะมออัวงอมวงไม่เอกม่วง ตอเอาเต่าไม่เอกเต่า มะม่วงกับเต่า เป็นอักษรหมู่ใดตามลำดับ ก็คือเรียงตั้งแต่คำว่ามะม่วงมอม้า แล้วก็ไปดูที่ตอเต่าอยู่ในอักษรใดนะคะ กอไก่ อักษรต่ำและอักษรสูง ขอไข่อักษรต่ำและอักษรกลาง คอควายอักษรสูงและอักษรกลาง ไปดูกันนะคะคำว่ามะมอม้า อยู่ในอักษรต่ำคำว่าเต่าอยู่ในอักษรกลาง คำตอบข้อไหนถูกคะ ข้อขอไข่ค่ะ อักษรต่ำและอักษรกลางตอบถูกไหมลูก ข้อต่อไปนะคะ คำถามถามว่า พยัญชนะใด จัดอยู่ในอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด10ตัว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกไปดูนะคะว่าข้อไหนจะอยู่ในอักษรต่ำเดี่ยว กอไก่ งองู ยอผู้หญิง นอหนูรอเรือ อยู่ในอักษรต่ำเดี่ยวไหมคะ ขอไข่ผอพึ่งฝอฝาถอถุง ขอไข่ คอควาย จอจานกอไก่ดอเด็กต่อเต่า เด็กๆดูแล้วยังคะ ว่าอักษรต่ำเดียว ท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ตอบเลยค่ะ มาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ เฉลย พยัญชนะข้อใดอยู่ในอักษรตามเดียว ข้อกอไก่ค่ะ ถูกไหมคะลูก เรื่องอักษรไตรยางศ์เราก็จบนะคะทีนี้ครูมี แบบ ฝึกหัดให้เด็กๆได้เติมลงในสมุด แล้วเรามาดูในคลิปต่อไปนะคะ